ที่ Lexus Auto City เราให้ความมั่นสัญญาว่าเราจะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าคนสำคัญ ด้วยมาตรฐานบริการที่เหนือระดับ เราใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ก้าวแรกที่ลูกค้าเดินเข้ามาในโชว์รูม รับชมรถ Test Drive รถ จองรถ รวมจนไปถึงวันที่ส่งมอบรถ และที่สำคัญนะครับ การดูแลหลังการขายครับ เราพร้อมเคียงข้างให้บริการด้วยทีมงานมืออาชีพ ซึ่งได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลจากบริษัทแม่และบริษัทในเครือไทยรุ่ง เรายึดถือความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญ เราจึงตั้งใจที่จะออกแบบพื้นที่และศูนย์บริการด้วยความพิถีพิถัน เพื่อให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายและประทับใจทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามารับบริการครับ Lexus Auto City ไม่เพียงแต่ส่งมอบรถระดับพรีเมียม แต่ยังส่งมอบประสบการณ์ที่อบอุ่น จริงใจและเหนือความคาดหมายของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้รู้สึกถึงความพิเศษและความใส่ใจในทุกช่วงเวลาครับ
เอ้า ไฟอะไรโชว์ขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยโอ้โห ตายแล้วมีประชุมตอนบ่ายแล้วอย่างนี้โหจะทำยังไงดีเนี่ย ครับผมพอดีรถผมมีปัญหาไฟโชว์เตือนขึ้นมาที่หน้าจอนะครับผมอยากจะเอารถของผมเนี่ยไปให้ตรวจสอบให้หน่อยนะครับ อะไรนะฮะ ต้องรอถึงสองชั่วโมงโอ้ โอ้โหโอเคไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะบอส
ฮัลโหลครับคุณกุ้งคุณกุ้งตอนนี้รถของผมมีปัญหาอยู่นะครับพอดีไฟมันโชว์เนี่ย
อ้าวเหรอคะ
คุณกุ้งช่วยเช็คให้ผมหน่อยได้ไหมว่าผมจะต้องเอารถเข้าไปตรวจเช็คที่โชว์รูมเลกซัสที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้เลย
อ๋อได้ค่ะลองสักครู่นะคะ
อ่าฮะ
จากที่เช็คมานะคะตรงนี้จะเป็นรีวิวห้าดาวนะคะก็จะเป็นที่ Lexus รามอินทราค่ะบอส
อ๋อโอเคโชว์รูมเลกซัสรามอินทราใช่ไหมครับ
ค่ะบอส
งั้นคุณกุ้งช่วยประสานงานให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าเดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไปเช็คที่โชว์รูมเลกซัสรามอินทราตอนนี้เลย
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับคุณกุ้งสวัสดีครับ
Can you take me higher? Higher, higher. Can you take me higher?
สวัสดีค่ะคุณนัทเชิญด้านในก่อนนะคะ
คุณทราบชื่อผมได้ยังไงครับเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้คุณกุ้งเลยค่ะคุณนัทแจ้งไว้แล้วค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ
Lexus Auto City.